พิธานะครับก็พูดเรื่องของการดับไฟต่างๆนานานะครับน่าสนใจนะครับแล้วก็จริงๆไม่ควรจะ เป็นปัญหาทางการเมืองนะครับที่จะนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับการวิพากษ์วิจารณ์จากฝั่งรัฐบาลเพื่อไทยนะครับต่อการลงพื้นที่ ของคุณพิธาก็มีนะครับอย่างดุดันอย่างต่อเนื่องนะครับตัวอย่างเช่น อดีตโฆษกพรรคเพื่อไทยนะครับ อรุณีกาศยานนท์นะครับหรือว่าปัจจุบันคือลินทิพรหรือหญิงเนี่ยนะครับก็ออกมาโจมตีนะครับการที่คุณพิธาลงพื้นที่นะครับว่าการที่คุณพิธา ลงพื้นที่เนี่ยเป็นเรื่องซึ่งไม่มีความเหมาะสมนะครับเป็นเรื่องซึ่ง ทำให้ เกิดความสับสนนะครับว่าใครกันแน่ที่เป็นรัฐบาลนะครับหรือว่าใครกันแน่ที่เป็นคนที่ เป็นผู้มีอำนาจอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็ มีการตั้งคำถามต่อไปว่าพิธาคุณ move on เถอะ นะครับรัฐบาลเศรษฐาแก้ปัญหาฝุ่นมาตลอด นะครับมีการออกกฎหมายต่างๆอย่างต่อเนื่องมาเชียงใหม่แล้วถึง3ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุณพิธามา ร่วมภารกิจดับไฟป่า ในช่วง 16-17 ช่วงเดียวกับที่คุณเศรษฐาลงพื้นที่เนี่ยมันแสดงถึงความไม่ move on ของคุณพิธานะครับ พิธาควรจะเข้าใจได้แล้วบทบาทของฝ่ายค้านในประชาธิปไตยเนี่ยควรจะมีหน้าที่ตรวจสอบหรือเสนอแนะรัฐบาลแต่ว่าสิ่งที่คุณพิธาทำหรือพรรคก้าวไกลทำนั้นเป็นการเคลื่อนไหวนอกบทบาทหน้าที่นะครับไม่อาจเกิดการพัฒนาได้สร้างคำถามและความสับสนว่าการเดินสายแบบนี้ใครได้ประโยชน์อย่างแท้จริงประเทศกำลังเดินหน้าไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมนะครับอันนี้ก็คือคนของรัฐบาลที่โจมตีว่าการที่คุณพิธาไปร่วมดับไฟแล้วก็ไปศึกษาปัญหาต่างๆจะได้เข้าใจปัญหาของคนที่เดือดร้อนหน้างานนั้นไม่ใช่หน้าที่ของผู้แทนราษฎรนะครับผู้แทนราษฎรไม่ได้มีหน้าที่มาช่วยเจ้าหน้าที่ดับไฟในการดับไฟป่าผู้แทนราษฎรไม่ได้มีหน้าที่มาดูความเดือดร้อนนะครับต่างๆนานาถ้าฟังแบบนี้ตรรกะมันดูจะเป็นแบบนั้นนะครับว่าผู้แทนราษฎรไม่ได้มีหน้าที่มาดูความเดือดร้อนของผู้ที่ทำงานด้านดับไฟป่าหรือว่าจะมาทำความเข้าใจปัญหาต่างๆนะครับถ้าเกิดมีการบอกว่าพิธาทำผิดหน้าที่นะครับก็คือเหมือนกับว่าสิ่งที่พิธาทำเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นมุมมองที่แตกต่างกันนะครับระหว่างฝั่งรัฐบาลนะครับกับคุณพิธาที่คุณพิธาเชื่อว่าการทำหน้าที่ผู้แทนราษฎรคือการไปดูหน้างานนะครับไปดูผู้ปฏิบัติงานจริงๆว่าเขาเดือดร้อนอย่างไรนะครับจะได้หาทางช่วยเขาจะได้หาทางอนุมัติงบประมาณต่างๆให้เขานั่นคือมุมมองของคุณพิธาขณะที่มุมมองของพรรคเพื่อไทยโดยการแถลงของคุณลินทิพรนะครับซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าเป็นกลุ่มเพื่อไทยที่มีความสนิทสนมอย่างสูงกับคุณแพทองธารนะครับในหลายคนนะครับที่มีบทบาทในลักษณะนี้นะครับก็จะถูกมองว่าเป็นการพูดเพราะมี แกนนำเพื่อไทยหรือว่าแกนนำคนอื่นแนะนำให้พูดนะครับสะท้อนมุมมองว่าไม่เห็นด้วยกับการที่คุณพิธาไปลงพื้นที่การลงพื้นที่ไม่ใช่หน้าที่สส การทำแบบนี้นะครับเป็นการทำให้เกิดความสับสนว่าใครเป็นรัฐบาลนะครับอันนี้ในมุมมองของฝั่งเพื่อไทยเขาคิดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็ลองพิจารณากันเองนะครับว่า พรรคเพื่อไทยนะครับคิดถูกหรือผิดกับการบอกว่าสสไม่ได้มีหน้าที่ในลักษณะที่คุณพิธาทำนะครับลองพิจารณากันเองแล้วกันนะครับว่าท่านคิดว่าอย่างไรท่านคิดว่าสสควรจะอยู่ในห้องแอร์แล้วก็นั่งมโนแล้วเก่งๆอยู่ในห้องแอร์ไม่เคยลงพื้นที่อะไรเลยหรือว่าจริงๆสสควรจะลงพื้นที่นะครับหรือแม้กระทั่งบทบาทฝ่ายค้านเองนะครับคุณรินทิพรก็บอกว่าบทบาทฝ่ายค้านมันไม่บทบาทในลักษณะนี้นะครับผมก็ไม่อยากจะพูดเรื่องบทบาทฝ่ายค้านควรจะเป็นอย่างไรเยอะในวันนี้แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาพูดนะครับว่าบทบาทฝ่ายค้านในยุคเพื่อไทยเป็นเนี่ยเป็นอย่างไรกันนะครับมันเพื่อไทยวิจารณ์คุณพิธาว่าบทบาทพิธาเนี่ยไม่เหมาะนะครับผิดบทบาทฝ่ายค้านไม่ได้มีหน้าที่ทำอะไรแบบนี้สสไม่ได้มีหน้าที่ทำอะไรแบบนี้แตกต่างกับคุณพิธาที่เขาคิดว่าการไปเข้าใจปัญหาการไปเข้าใจความเดือดร้อนของคนหน้างานนะครับเข้าใจสภาพปัญหาทีมเสือไฟว่าเขาต้องการอะไรเนี่ยจำเป็นไม่ใช่แค่คุณรินทิพรนะครับของพรรคเพื่อไทยที่มีความเห็นในลักษณะนี้นะครับ Standard นะครับเขารายงานข่าวคุณรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีนะครับลูกของอาจารย์ไตรรงค์สุวรรณคีรีนะครับรวมไทยสร้างชาติก็มีการวิจารณ์นะครับคุณพิธาในลักษณะเดียวกันวันนี้น่าสนใจนะครับรวมไทยสร้างชาติกับเพื่อไทยเริ่มคิดคล้ายๆกันมากขึ้นเรื่อยๆต้องย้ำกับท่านผู้ชมนะครับว่าช่วงก่อนเลือกตั้งเนี่ยเราได้เห็นการโจมตีเพื่อไทยโดยรวมไทยสร้างชาตินะครับว่าคุณเศรษฐาเป็นคนไม่ได้เรื่องคุณทักษิณเป็นคนเลวร้ายต่างๆนานาเข้ามาจะกอบโกยประเทศชาติจะล่มจมนะครับพลเอกประยุทธ์เคยโจมตีคุณเศรษฐาว่าเป็นนักธุรกิจเก่งอะไรนะครับเพื่อไทยเองก็เคยด่ารวมไทยสร้างชาตินะครับเป็นพรรคเผด็จการปิดสวิตช์3วปิดสวิตช์สปอะไรก็ไม่รู้มั่วซั่วไปหมดนะครับพอจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วตบัดสัตว์เสร็จวันนี้เพื่อไทยนะครับกับรวมไทยสร้างชาติความคิดซึ่งช่วงเลือกตั้งเคยเป็นคนละขั้วกลับมาเป็นความคิดคล้ายๆกันมากขึ้นนะครับนั่นก็คือโจมตีว่าสสที่ลงพื้นที่นะครับไม่เหมาะสมโจมตีว่าการที่ฝ่ายค้านลงพื้นที่พร้อมรัฐบาลไม่เหมาะสมเพราะมันเป็นการสร้างความสับสนให้กับประชาชนสร้างภาระให้แก่เจ้าหน้าที่ที่ทำงานในพื้นที่เพิ่มเกรงว่าเจตนารมณ์ที่ดีของพรรคก้าวไกลจะถูกเข้าใจว่าเป็นวัตถุประสงค์ทางการเมืองมือไม่พายเอาเท้าราน้ำได้นี่คือรัฐเกล้าสุวรรณคีรีรองโฆษกรัฐบาลประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะครับว่าถ้าคุณพิธาไปลงพื้นที่ ทำให้เกิดความสับสนกับประชาชนนั้นก็อาจจะไม่เหมาะสมแต่ว่าการไปลงพื้นที่ของพิธานั้นมีใครสับสนเรื่องอะไรผมไม่เข้าใจนะครับคนทราบดีว่าคุณพิธาไปเป็นฝ่ายค้านนะครับผมไม่แน่ใจว่าการที่คนของรัฐบาลบอกว่าประชาชนสับสนที่เห็นคุณพิธาลงพื้นที่เนี่ยสับสนเรื่องอะไร นะครับประชาชนจะสับสนที่คนพิธาลงพื้นที่จะสับสนอะไรครับสับสนพิธาเป็นเศรษฐาเหรอครับหรืออะไรนะครับบางทีความเป็นรัฐบาลมันไม่ใช่การพูดส่งเดชอะไรก็ได้นะครับ ฝ่ายรัฐบาลบอกว่าพิธาลงพื้นที่ประชาชนสับสนผมไม่เห็นมีประชาชนอะไรสับสนตรงไหนนะครับพิธาลงพื้นที่เขาก็เข้าป่าและคนของรัฐบาลก็บอกว่าพิธาไปลงพื้นที่ไปรบกวนเจ้าหน้าที่พิธาไปกับกระจกเงาของบก.ลายจุดไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐคนไหนอยู่ข้างพิธาเลยนะครับแล้วบก.ลายจุดมูลที่กระจกเงาซึ่งเป็นเจ้าภาพเขาเป็นคนชวนพิธาแล้วตกลงพิธาไปเนี่ยเขาไปรบกวนใครครับ บางทีความเป็นรัฐบาลไม่ได้แปลว่าคุณพูดส่งเดชพล่อยๆตามใจชอบได้นะครับผมกังวลว่าทุกวันนี้เนี่ยนะครับความเป็นรัฐบาลของประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ในยุคพลเอกประยุทธ์ซึ่งมีพลังประชารัฐเป็นแกนนำเนี่ยเรากำลังเห็นความเข้าใจผิดเรื่องบทบาทหน้าที่ของรัฐบาลนั่นคือความเป็นรัฐบาลแข่งกันโชว์ความเป็นรัฐบาลมาตรฐานต่ำและหนึ่งในความเป็นรัฐบาลมาตรฐานต่ำคือการพูดส่งเดชการพูดโกหกการพูดตลบตะแลงการตระบัดสัตย์ผมไม่อยากจะพูดเรื่องจัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วซึ่งเป็นการตระบัดสัตย์อันนั้นคนด่าในประเทศแต่ว่าแม้กระทั่งการโจมตีพิธาเนี่ยยังใช้ข้อมูลเท็จในการโจมตีบอกว่าพิธาไปลงพื้นที่ประชาชนสับสน เข้าไปในแม่วางมันมีใครสับสนนะครับ เข้าไปในพื้นที่กับมูลที่กระจกเงามันมีข้าราชการคนไหนไปเอาใจพิธาเหรอครับ บางทีคนเป็นนักการเมืองเวลาพูดอะไรโง่ๆเนี่ยชาวบ้านเขาก็สมเพชความโง่ของคนเป็นนักการเมืองไม่มีข้าราชการคนไหนไปติดตามเอาใจนักการเมืองฝ่ายค้านหรอกครับ ไอ้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในประเทศนี้ตลอดคือรัฐบาลเนี่ยแหละเวลาไปเนี่ยต้องมีการระดมราชการไปต้อนรับ ฝ่ายค้านไปไหนเนี่ยนะครับไม่มีข้าราชการไปต้อนรับหรอกครับเพราะเขากลัวรัฐบาลเขมรแต่ถ้าเป็นรัฐบาลไปนะครับถ้าเป็นคุณเศรษฐาไปเป็นรองโฆษกรัฐบาลไปเนี่ยข้าราชการต้องมาต้อนรับ นะครับไม่ต้องดูอื่นไกลขนาดแค่คุณทักษิณไปเชียงใหม่เนี่ยไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเลยเนี่ยปลัดยังมาต้อนรับอธิบดียังมาต้อนรับรัฐมนตรียังมาต้อนรับแล้วพอเป็นแบบนี้ทำไมรองโฆษกรัฐบาลไม่พูดนะครับว่าคุณทักษิณคุณไปทีใดคนเดือดร้อนนะครับข้าราชการต้องมาต้อนรับคุณ ทำไมรองโฆษกรัฐบาลไม่พูดอย่างนี้บ้างครับว่าคุณทักษิณไม่มีตำแหน่งอะไรแต่ปลัดมารับทำไม อธิบดีมารับทำไมรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมารับทำไม ทำไมไม่พูดอย่างนั้นนะครับอันนั้นนะของจริง ไม่มีตำแหน่งอะไรเลยแต่ปลัดมารับอธิบดีมารับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมารับแต่พิธาไปเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีใครต้อนรับเลย มีไปพบเจ้าอาวาสวัดฝายหินไปไหว้พระ จะบอกว่าเจ้าอาวาสมาต้อนรับพิธาคงไม่ใช่เขาไปไหว้พระ นะครับเพราะฉะนั้นความเป็นคนของรัฐบาลทุกวันนี้เนี่ยผมไม่อยากใช้คำว่าความเป็นรัฐบาลมาตรฐานต่ำนะครับแต่ทุกวันนี้นะครับเราเห็นนักการเมืองฝั่งรัฐบาลพูดจาเหมือนนักการเมืองมาตรฐานต่ำคล้ายๆกับสมัยพรรคพลังประชารัฐยุคที่แล้วครับที่เราจะเห็นนักการเมืองมาตรฐานต่ำที่แบบพูดอะไรก็ได้เพื่อเอาใจนายพูดอะไรก็ได้เพื่อดิสเครดิต ฝ่ายตรงข้ามและในการ discredit ฝ่ายตรงข้ามบางทีพูดจาเหมือนคนหลุดโลกพูดจนเวลาคนเห็นรัฐบาลเนี่ยเขาเอือมละอาเขาส่ายหน้าด้วยความน่าสมเพชนะครับพูดมาได้ยังไงนะครับพิธาไปลงพื้นที่กวนราชการ จะไปกวนที่ไหนครับเข้าป่าเขาไปกับกระจกเงานะครับความเป็นรัฐบาลเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคุณจะพูดอะไรส่งเดช ได้นะครับเพราะว่าเมื่อเป็นรัฐบาลพูดส่งเดชชาวบ้านเขาก็ด่าว่าคุณโง่ได้นะครับแล้วเมื่อคุณถูกชาวบ้านด่าว่าโง่เขาจะพานด่าไปว่านายที่เลือกคุณมาทำงานให้รัฐบาลก็เป็นนายโง่ๆเป็นรัฐบาลต้องคิดให้ดีนะครับยิ่งเป็นตัวแทนของรัฐบาลเนี่ยพูดส่งเดชไม่ได้ เพราะถ้าเป็นคนของรัฐบาลพูดส่งเดชนะครับจะเป็นรัฐมนตรีจะเป็นรัฐมนตรีช่วยจะเป็นรองโฆษกหรือเป็นโฆษก เมื่อพูดโง่ๆคนจะด่าว่ารัฐมนตรีโง่คนจะด่าว่านายกโง่คนจะด่าว่าพรรคต้นสังกัดโง่ที่ปล่อยคนโง่ๆนะครับพูดเรื่องที่ไม่มีมูลความจริงนะครับเช่นพิธาไปรบกวนเจ้าหน้าที่ทั้งที่พิธาไปในงานของ NGO คือมูลนิธิกระจกเงาของบก.ลายจุด แล้วบก.ลายจุดเป็นคนชวน แล้วในเมื่อบก.ลายจุดเป็นคนชวนแล้วพิธาไปในงานของภาคเอกชนแล้วรัฐบาลทะลึ่งมาแสดงความเห็นอะไรผมว่าต้องถามแบบนี้ก่อนมากกว่าว่ารัฐบาลทะลึ่งนะครับมาแสดงความเห็นอะไรรัฐบาลมาสอดในเรื่องที่คุณพิธาซึ่งเขาเป็นผู้แทนเขาจะไปช่วยเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าแล้วไปกับภาคเอกชน คนจิตอาสาเนี่ยรัฐบาลมาสอดทำไมมันไม่ใช่เรื่องของรัฐบาลตัวละครที่เกี่ยวข้องคือบก.ลายจุดมูลที่กระจกเงาทีมเสือไฟไม่มีใครด่าพิธา แต่กลุ่มเดียวที่ด่าพิธาคือรัฐบาลพิธามาทำไมพิธาทำให้คนสับสนพิธาทำให้คนงงว่าใครเป็นนายก คุณจะบ้ากันหรือเปล่าครับความเป็นรัฐบาลในประเทศนี้มันบ้ากันไปใหญ่แล้วนะครับรัฐบาลไม่ได้ว่าเป็นคนบ้าพูดอะไรส่งเดชได้ไม่ใช่นะครับยิ่งคนเป็นโฆษกไม่ว่าคนเคยเป็นโฆษกพรรคหรือเป็นรองโฆษกรัฐบาลเนี่ยพูดอะไรมันต้องเป็นหลักเป็นการ นะครับ อย่าแสดงความเห็นเกรดต่ำนะครับอย่าแสดงความเห็นแบบมันที่มันเลอะเทอะมันหลุดโลกนะครับผมพูดเนี่ยผมไม่ได้ว่าใครที่ผมพูดถึงวันนี้แต่ผมพูดหลักการโดยรวมว่าทุกวันนี้สิ่งที่เราเห็นคือทุกรัฐบาลหลังๆเนี่ยจะมีนักการเมืองเกรดต่ำ นะครับและนักการเมืองเกรดต่ำจะทำงานแบบนี้คือทำตัวเป็นกระบอกเสียงแล้วจะเป็นกระบอกเสียงแบบด้อยคุณภาพกระบอกเสียงที่ด้อยคุณภาพคืออะไรคือพูดเรื่องโง่ๆนะครับแล้วเรื่องที่โง่ๆที่มันโง่ที่สุดคือพูดเรื่องซึ่งผิดข้อเท็จจริงเช่นอย่างวันนี้นะครับรัฐบาลโจมตีว่าพิธาไปในเวลาที่เศรษฐากับทวีสินเศรษฐาอยู่เชียงใหม่ ทักษิณอยู่เชียงใหม่เอ้า แล้วทำไมเศรษฐาอยู่เชียงใหม่ทักษิณอยู่เชียงใหม่แล้วพิธาห้ามไปอะครับ พิธาก็เป็นผู้แทนเขาก็เป็นประชาชนใครๆก็ไปได้ไม่อย่างนั้นอีกหน่อยก็กลายเป็นว่าถ้าทักษิณอยู่เชียงใหม่เศรษฐาอยู่เชียงใหม่นักการเมืองคนอื่นห้ามไปเพราะทักษิณอยู่เศรษฐาอยู่ เอาแล้วอย่างประชาชนผมจะไปได้มั่งไหมครับ มันต้องมีการกำหนดกติกาแล้วครับว่าถ้าทักษิณอยู่เศรษฐาอยู่ห้ามคนอื่นไป แต่ตกลงประเทศนี้เชียงใหม่เนี่ยเป็นเขตที่คนอื่นห้ามเข้าถ้าไม่ใช่พวกทักษิณพวกเศรษฐาแล้วครับ คุณทักษิณเขาไม่ได้คิดอย่างนี้หรอกแล้วคุณเศรษฐาเขาไม่ได้คิดอย่างนี้หรอกแต่พวกลูกน้องเนี่ยมันเลอะแล้วมันคิดแบบเลอะเทอะ นะครับไม่มีความสามารถในการโจมตีพิธาก็เลยสร้างวาทกรรมบ้าๆบอๆมาเช่นพิธาไปตอนเศรษฐาอยู่ไม่เหมาะตอนทักษิณอยู่ไม่เหมาะ เศรษฐาไม่ใช่เจ้าของเชียงใหม่ทักษิณไม่ใช่เจ้าของเชียงใหม่เนี่ยครับใครอยากจะไปทำอะไรก็ไปได้นะโจมตีพิธาว่าไปแล้วแบบเนี้ยรบกวนเจ้าหน้าที่ทางที่พิธาไปกับ NGO ไปกับบก.รายจุด ถ้ารัฐบาลไม่ได้ชื่อบก.รายจุดนะครับถ้าโฆษกรัฐบาลไม่ได้ชื่อสมบัติบุญงามอนงค์เนี่ยคุณก็ไม่ต้องมาด่าพิธาว่าไปรบกวนเขาเพราะบก.รายจุดซึ่งเป็นเจ้าภาพเนี่ยเขายังไม่พูดอะไรว่าพิธาไปรบกวนเลยแล้วรัฐบาลเนี่ย มา อะไรด้วย นะครับอันนี้คือความเป็นรัฐบาลมาตรฐานต่ำนะครับที่มันมีการออกมาโจมตีซึ่งไม่ดีนะครับ เป็นการเมืองที่ไม่ดีนะครับการเมืองที่โจมตีนะตรงนี้จริงๆเราหวังว่าหมดยุคพลเอกประยุทธ์การเมืองแบบนี้หรือนักการเมืองคุณภาพต่ำทำนองนี้มันจะหมดไปแต่ดูเหมือนว่ามันไม่ได้หมดไปด้วยนะครับซึ่งผมก็เสียดายนะครับที่มันไม่หมดไปกับการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนะครับ ความเคลื่อนไหวของ ฝั่งก้าวไกลเองนะครับที่เขามีการตอบโต้นะครับการที่ฝั่งรัฐบาลออกมาโจมตีคุณพิธาว่าพิธาไม่ควรไปเชียงใหม่ในเวลาที่ทักษิณอยู่ในเวลาที่เศรษฐาอยู่นะครับหรือการโจมตีว่าพิธาเนี่ยไปรบกวนข้าราชการเขาทั้งที่พิธาไปกับบก.รายจุดแล้วผมว่าคนทั้งประเทศนะครับถ้า ไม่ แหมผมก็ไม่อยากพูดตรงนะครับเอาเป็นว่าคนทั้งประเทศ ที่พอใช้อินเทอร์เน็ตเป็นก็รู้ว่าบก.รายจุดไม่ใช่ข้าราชการเพราะพิธาไปกับบก.รายจุดไม่ได้มีการรบกวนข้าราชการเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ คุณลิซ่าภัคมลรองโฆษกพรรคก้าวไกลนะครับก็ออกมาตอบโต้กรณีที่รัฐบาลนะครับโจมตีว่าพิธาไปเชียงใหม่ช่วงเศรษฐาอยู่ไม่เหมาะไปเชียงใหม่ช่วงทักษิณอยู่ไม่เหมาะ นะครับและพิธาไปเนี่ยเป็นการรบกวนข้าราชการทั้งที่พิธาไปกับบก.รายจุดสมบัติบุญงามอนงค์ซึ่งผมเผ่ากระเซิงแบบนั้นเขาไม่ใช่ข้าราชการอย่างแน่นอนนะครับแต่ความเป็นรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะรัฐบาลที่สนับสนุนนโยบายกัญชานะครับสนับสนุนนโยบายกระท่อมนั้นก็อาจจะทำให้ความเป็นรัฐบาลนั้นหลายเรื่องพูดจาเหมือนกับคนที่เมากัญชาพร้อมเมาน้ำกระท่อมนะครับแล้วก็อาจจะเกิดความสับสนกันได้นะครับคุณลิซ่าภัคมลรองโฆษกก้าวไกลเขาก็บอกว่ากรณีที่คุณลินทิพรบัญชีรายชื่อแล้วก็รองเลขาเพื่อไทยบอกว่าพิธาควรจะเข้าใจบทบาทฝ่ายค้านไม่ใช่คิดแต่ว่าจะเดินสายนะครับคุณลิซ่าเขาก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าคุณลินทิพรไปศึกษาตำราเล่มไหนถึงกล้าพูดด้วยความเข้าใจผิดๆว่าสิ่งที่คุณพิธาและพรรคก้าวไกลทำคือไป ลงพื้นที่ดับไฟป่านั้นเป็นการเคลื่อนไหวนอกสภาเพราะผู้แทนราษฎรสส มีหน้าที่เป็นเดือดเป็นร้อนแทนราษฎร ก็ต้องพูดแทนราษฎร เราจะตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหารอย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไรนะครับฝ่ายค้านและผู้แทนราษฎรจะเสนอแนะรัฐบาลอย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไรหากไม่เคยเห็นปัญหาหน้างานหรือไม่เคยพูด กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การออกเดินสายลงพื้นที่จึงเป็นส่วนหนึ่งของการทำหน้าที่ผู้แทนนะครับนี่ก็คือคุณลิซ่าที่สอนมวยนะครับคุณลินทิพรซึ่งในแง่อายุเนี่ยคนจะเห็นคุณลินทิพรมากกว่านะครับแล้วจะคิดว่าคุณลินทิพรเป็นรุ่นใหญ่กว่าแต่ในแง่อาวุโสทางการเมืองนั้นทั้งคุณลินทิพรและคุณลิซ่าเท่ากันเพราะเป็นสสหนึ่งสมัยทั้งคู่อายุคุณลิซ่าเนี่ยเด็กกว่าลินทิพรแน่นอนลิซ่าเด็กกว่าหญิงแน่นอนแต่วันนี้เนี่ยนะครับ ลิซ่าตอบโต้หญิงได้ดีนะครับคุณลิซ่าเขาก็บอกต่อว่าก้าวไกลมีสสเชียงใหม่7จาก10เขตอาจเป็นความเป็นจริงที่แสลงใจคุณลินทิพรแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้การลงพื้นที่ดูปัญหาในช่วงที่ประชาชนยากลำบากคือรูปธรรมของการทำหน้าที่ผู้แทนที่ประชาชนมอบความไว้วางใจแล้วเขาก็ถามต่อว่าตกลงใครกันแน่ไม่เข้าใจบทบาทผู้แทนราษฎรที่มาบอกให้ฝ่ายค้านหยุดเดินสายนะครับหากคุณในฐานะผู้แทนราษฎรใจกว้างและไม่ขี้ขลาดว่าการลงพื้นที่ของฝ่ายค้านจะทำให้รัฐบาลถูกเปรียบเทียบ นะครับเขาถามไปทางคนของรัฐบาลที่ไปว่าก้าวไกลว่าลงพื้นที่ไม่เหมาะเนี่ยนะครับเขาบอกว่าคุณขี้ขลาดหรือเปล่านะครับคุณใจแคบเกินไปหรือเปล่าแล้วเขาก็บอกต่อว่าคุณอย่าแสดงออกถึงใจที่คับแคบ นะครับ เลยแม้แต่นายกยังบอกว่าทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลควรจะช่วยกันดูแลปัญหาเป็นเรื่องที่ดีนะครับตอนนี้อายุผู้แทนราษฎรมีมาหลายเดือนแล้วถ้าคุณลิพรไม่เข้าใจบทบาทผู้แทนก็น่าเป็นห่วงขอฝากความห่วงใยนะครับห่วงปัญหาประชาชนให้มากกว่าภาพลักษณ์นายกสักนิดนะครับอันนี้ก็คือคำตอบโต้นะครับของคุณลิซ่านะครับสส หนึ่งสมัยสสสมัยแรกนะครับเท่ากับคุณลิพรถึงแม้อายุจะน้อยกว่านะครับแล้วก็ ไม่ได้เป็นรองเลขาพรรคนะครับแต่ก็เป็นรองลิซ่าเป็นรองเลขาพรรคด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ก็เป็นรองโฆษกพรรคนะครับก็ตอบโต้ได้ดุดันนะครับดีนะครับเมื่อเทียบกับสิ่งที่ทางฝั่งรัฐบาลเขามีการโจมตี พรรคก้าวไกลนะครับในการลงพื้นที่ ในวันนี้ออกมานะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะชวนท่านผู้ชมคุยนะครับก็คือนอกเหนือจากเรื่องของการลงพื้นที่ของคุณพิธาซึ่งรัฐบาลออกมาบอกว่าพิธาลงพื้นที่ไม่เหมาะนะครับไม่ใช่หน้าที่ผู้แทนที่จะไปลงพื้นที่ นะครับหรือแม้กระทั่งการโจมตีว่าพิธาลงพื้นที่ไม่เหมาะเศรษฐาอยู่เชียงใหม่คุณไปลงแบบนี้ทำไมทักษิณอยู่เชียงใหม่คุณไปลงแบบนี้ทำไมนะครับส่วนพิธาก็บอกว่าอ้าวแล้วทำไมมันลงไม่ได้ล่ะ นะครับคุณลิซ่าก็บอกต่อว่าก็ผู้แทนราษฎรต้องพูดแทนราษฎรต้องรู้ความเดือดร้อนถึงเข้าใจนะครับ ความเคลื่อนไหวของก้าวไกลอีกเรื่องที่น่าสนใจก็คือสสแบงค์นะครับคือสสแบงค์เนี่ยคนก็จะมองว่าแกเป็นคนหน้าตาดีแล้วเป็นลูกคนรวยนะครับแต่หลายครั้งที่เราจะเห็นว่าสสแบงค์เนี่ยนะครับเขาใช้ความเป็นผู้แทนของเขาในการพูดถึงปัญหาประชาชนในแบบที่ เราไม่เห็นนักการเมืองคนอื่นทำนะครับก่อนหน้านี้สสแบงค์เขาเป็นคนเปิดประเด็นเรื่องของ หมอชิด2นะครับว่ามีปัญหา นะครับแล้วก็เป็น ความทรุดโทรมนะครับที่ควรจะได้รับการแก้ไขปรับปรุงตอนที่สสแบงค์เปิดประเด็นนี้เนี่ยนะครับเขาก็ถูกโจมตีคล้ายๆกับเวลาพิธาลงพื้นที่เป๊ะเลยนะครับตอนที่สสแบงค์เปิดประเด็นเรื่องหมอชิดโทรมนะครับเขาก็ถูกคนของรัฐบาลโจมตีว่าสสแบงค์คุณไม่รู้หรือไงว่าหน้าที่สสไม่ได้มีหน้าที่ในการบอกว่าหมอชิดโทรมไม่ได้มีหน้าที่พูดแทนประชาชนที่เดือดร้อนจากหมอชิดไม่ได้มีหน้าที่ในการวิพากษ์วิจารณ์ปัญหาต่างๆนะครับกองเชียร์รัฐบาลก็โจมตีเขาพูดตรงๆก็คือโจมตีเป็นหมูเป็นหมาเลยนะครับว่าไอ้สสใหม่ไอ้คนไม่รู้จักบทบาทหน้าที่นะครับ วันนี้สสแบงค์เอาอีกแล้วนะครับ หลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ยเขาทำให้ คนของรัฐบาลหน้าแหกที่ออกมาบอกว่าหมอชิดนะครับสสไม่ได้มีหน้าที่ยุ่งนะครับแล้วคุณสมศักดิ์คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจก็ออกมาบอกหลังจากสสแบงค์ว่าตอนนี้รัฐบาลได้มีการแก้ไขปัญหาหมอชิดให้ดีขึ้นแล้วนะครับตามสิ่งที่สสได้แนะนำมานะครับก็เป็นหน้าที่กระทรวงคมนาคมที่จะต้องทำเรื่องนี้นะครับสวนทางกับที่ก่อนหน้านี้กองเชียร์รัฐบาลเคยบอกเอาไว้ว่ากระทรวงคมนาคมไม่ได้มีหน้าที่ทำเรื่องนี้อะไรต่างๆนานาเนี่ยครับวันนี้สสแบงค์เปิดศึกใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งก็คงจะทำให้กองเชียร์รัฐบาลมีอารมณ์มากขึ้นคราวนี้นะครับเขาไปดูสภาพห้องน้ำนะครับของ ขนส่งนครศรีธรรมราชนะครับสถานีขนส่งแล้วก็สถานีรถตู้โดยสาร ไปตรวจพบว่าสถานีขนส่งหลายจังหวัดมันมีคุณภาพต่ำมากนะครับแล้วก็มีการถ่ายภาพของสถานีขนส่งซึ่งอันนี้เป็นความจริงนะครับที่ใครก็ตามที่ใช้รถทัวร์หรือรถตู้ตามคิวของสถานีบขส.ต่างๆตามต่างจังหวัดเนี่ยเราจะเห็นสภาพแบบนี้เยอะนะครับว่าขนส่งหลายจังหวัดเนี่ยเป็นแบบนี้จริงๆนะครับ ผมเองก็เป็นคนที่ไม่มีรถดังนั้นผมไปต่างจังหวัดหลายครั้งผมก็ใช้บขส.นะครับใช้ท่ารถสาธารณะแบบนี้แหละในการเดินทางนะครับ พูดตรงๆก็คือห้องน้ำของบขส.หลายจุดนั้นเป็นห้องน้ำที่ต่อให้ผมท้องเสียนั้นผมยังด่าตัวเองว่าผมมาท้องเสียที่นี่ทำไม นะครับอย่างเช่นห้องน้ำที่ท่านผู้ชมเห็นที่เป็นห้องสำหรับ ขับถ่ายเนี่ยนะครับก็เป็นห้องแบบที่ถ้าคุณเป็นคนอายุมากมีปัญหาเรื่องข้อเข่านะครับคุณก็จะมีปัญหาอย่างหนักนะครับคุณจะไม่สามารถนั่งได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นส้วมหลุมซึ่งตอนนี้หลายที่เขาก็เลิกใช้กันแล้วนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ยังมีการปรากฏอยู่นะครับใน นครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็สภาพนะครับก็จะเป็นสภาพที่ใครเคยใช้ห้องน้ำตามบขส.ต่างๆก็จะเคยเห็นนะครับนั่นก็คือ มีถังน้ำนะครับต่างๆเนี่ยนะครับวางทิ้งเอาไว้แล้วก็ให้คนเนี่ยคอยตักน้ำนะครับเข้าไปราดของเสียนะครับมันเหมาะไหมนะครับมันทุลักทุเลไหมคำตอบคือมันทุลักทุเลอย่างแน่นอนเพราะว่าธรรมชาติคนเวลาปวดท้องเนี่ยนะครับ จะปรีเข้าห้องน้ำอย่างรวดเร็ว แล้วไม่มีใครดูหรอกครับว่าในห้องน้ำที่ตัวเองนั่งในถังน้ำสีดำมีน้ำอยู่หรือเปล่าอันตรายของมันก็คือเมื่อคน กำจัดของเสียจากร่างกายเสร็จแล้วพบว่าถังน้ำสีดำมันไม่มีน้ำอยู่อันนั้นคือวิกฤตของชีวิตเพราะห้องน้ำตามบขส.พวกนี้กระดาษทิชชู่ไม่มี แล้วจะให้เขาทำยังไงให้เขา ทำยังไงให้เขาออกมาเอาน้ำที่ถังเขียวได้ยังไง นะครับระบบระบายน้ำต่างๆแบบนี้เป็นยังไงมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอีกจุดหนึ่งที่สสแบงค์ถ่ายมานะครับก็คือห้องของการฉี่นะครับในห้องน้ำชายก็จะเห็นว่าสภาพก็คล้ายๆกันนะครับนั่นก็คือจะต้องมีการตักน้ำราดลงไป นะครับแล้วสภาพพื้นก็สภาพพื้นแบบนี้นะครับใครเคยใช้บขส.ก็ จินตนาการถึงกลิ่นเอาเองตามอัธยาศัยแล้วกันนะครับผมว่าใครเคยใช้ก็จินตนาการถึงกลิ่นของห้องน้ำในลักษณะนี้ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นสสแบงค์เนี่ยนะครับเขาก็ แสดงถึงปัญหาของประชาชนนะครับท่านผู้ชมท่านหนึ่งบอกว่าถ้าไปห้องน้ำที่เจอขันไม่มียิ่งเลวร้ายอันนี้จริงนะครับไม่มีขันเนี่ยยิ่งหนักหน่วงมากขึ้นไปเพราะฉะนั้นเขาก็พูดถึงปัญหาที่ประชาชนเดือดร้อนได้ดีนะครับแล้วก็กรณีนี้ยังไม่มีคนของรัฐบาลออกมาตอบสสแบงค์นะครับว่าจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรเพราะว่าเขาก็เพิ่งโพสต์นะครับแต่อย่างไรก็ตามหวังว่านะครับสสแบงค์จะไม่เจอแบบรอบที่แล้วนะครับที่มีคนของรัฐบาลมาโจมตีว่ามายุ่งอะไรนะครับเป็นสสมายุ่งอะไรกับเรื่องห้องน้ำห้องส้วม นะครับสสเป็นผู้แทนราษฎรถ้าสสคนไหนเขาทำงานเรื่องคมนาคมเขายุ่งได้หมดเลยครับ นะครับเขายุ่งได้หมดแหละเพราะสสเป็นผู้แทนราษฎรนี่ครับ แล้วต้องถามไปด้วยซ้ำว่าเวลาสสนะครับไม่ว่าจะเป็นสสไหนพรรคไหนก็ตามมายุ่งเรื่องที่ประชาชนเดือดร้อนเนี่ยรัฐบาลมีปัญหาอะไรทำไมรัฐบาลต้องโวยวายรัฐบาลไม่ชอบหรอครับเวลาสสมาแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนผมคิดว่ารัฐบาลควรจะต้องชอบนะครับเพราะว่าปัญหาประชาชนเมื่อเดือดร้อนเนี่ย มันควรจะต้องมีการแก้ไขนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเรื่องที่ เกิดขึ้นใน วันนี้นะครับที่เป็นประเด็นกันนะครับ ตอนนี้มีท่านผู้ชมที่ดูแล้วไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ประมาณ1,000 กว่าคนนะฮะฝากนิดนึงนะครับว่าหากท่านดูอยู่ก็ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ช่วยกันกดแชร์คลิปนี้นิดนึงนะครับเพราะว่า ทุกครั้งที่ท่านกดไลค์นะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ท่านกดแชร์คลิปนี้เนี่ยนะครับท่านก็จะได้มีส่วนนะครับในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่มันเป็น ประโยชน์ต่างๆนะครับไปยังคนอื่นๆนะครับฝากด้วยนะครับหากท่าน ดูอยู่นะครับและอยู่ในกลุ่มประมาณ 1,000 คนที่ยังไม่ได้กดไลค์คลิปนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์คลิปนี้กันนะครับ คอมเมนต์ในช่องแชทก็หลากหลายนะครับมีการ ทักทายกันนะครับ คุณนางไม้บอกแบมบูบอกลุงป้อมด้วยนะคะห้องน้ำไปถึงกะขิดนะคะ100 ชั่วโมงกิโลเมตรอัตราเร็วอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่า หมายถึงเรื่องอะไรนะครับภาพที่มีกลิ่นนะคะอันนี้ในช่องแชทคุณนายโชนะครับคุณจัดมงคลบอกว่าต้องตักถังน้ำใส่ถังก่อนเข้าห้องน้ำคุณจีจ้าบอกว่าคนปวดท้องหนักตายอย่างเขียดเลยเจอแบบนี้อันนี้จริงนะครับผมก็เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้จริงๆครับจริงๆผมเคยเจอเหตุการณ์หนึ่งนะครับคือห้องน้ำที่ไม่มีทั้งกระดาษทิชชู่แล้วก็ไม่มีทั้งน้ำในถังนะครับผมไม่บอกแล้วกันว่าผมแก้ปัญหายังไงแต่ว่า ทำให้ผมเข้าใจปัญหานี้ นะครับว่ามันลำบากจริงๆผมเคยเจอนะครับและจุดที่ผมเจอเนี่ยคือบขส. พูดเลยไม่อายนะครับ จังหวัดภาคใต้ด้วย ผมไม่บอกว่าจังหวัดนครหรือเปล่าแต่ผมก็เคยเจอนะครับไม่มีทั้งทิชชู่นะครับแล้วก็ไม่มีน้ำในถังด้วย นะครับผมเจอมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอสสแบงค์พูดเนี่ยนะครับผมก็เข้าใจนะครับว่าทำไมสสแบงค์คิดว่าเป็นปัญหาแล้วเป็นประเด็นนะครับ คุณนางไม้สีทองก็บอกว่าว่าแล้วนะครับคุณเกียร์บอกว่า555นะครับคุณผู้ปลดปล่อยบอกว่าถุงเท้าคือคำตอบ นะครับคุณซัตเทิลบอกว่ากดโป้งแล้วหรือยังกดไลค์แล้วหรือยังขอบคุณมากนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นใน วันนี้นะครับแล้วก็มีความเห็นที่หลากหลายนะครับวันนี้ผมมาดึกนะครับก็เลยต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับอาจจะไม่ได้พูดยาวแต่ว่าขอบคุณท่านที่สนับสนุนมาทาง Super Chat วันนี้นะครับคุณครู ยังสิตันนะครับคุณนายจ้อยคุณซักกรีคุณปีเตอร์แพนคุณปียนาถคุณ The Offline Wanderer นะครับบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้คุณศิโรตม์ค่ะเดือนนี้พร้อมเป็น member แล้วขอบคุณที่ทำให้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณพิธาได้รับพลังในการใช้ชีวิตเลยค่ะมันเป็นพลังที่ดีมากจริงๆขอให้คุณศิโรตม์รักษาสุขภาพด้วยค่ะนะครับคุณทิโมโท คุณวีวินคุณนิติพลด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนึงนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้กันแล้วก็ ชวนทุกคนนะครับที่อยู่เป็นสมาชิกของช่อง SiroteTalk กันด้วยนะครับ สำหรับการสมัครเป็นสมาชิกนั้นก็ มีหลายช่องทางนะครับเดี๋ยวจะเอารายละเอียดมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่าการสมัครสมาชิกนั้นต้องทำอย่างไรบ้างนะครับนี่ก็คือรายละเอียดของการ สมัครเป็นสมาชิก YouTube ช่อง SiroteTalk นะครับเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่าวิธีการในการสมัครนะครับก็คือเข้ามาที่ช่องแชทนะครับกดปุ่ม Membership นะครับแล้วก็เลือกนะครับว่าจะเป็นสมาชิกแบบไหน35 บาทต่อเดือน65 บาทต่อเดือน80 บาทต่อเดือนนะครับหรือ100 บาทหรือจะเป็น150หรือว่าจะเป็น250 บาทต่อเดือนนะครับก็สามารถสนับสนุนได้ตามที่ท่านสะดวกนะครับถ้า250 บาทต่อเดือนก็เฉลี่ยวันละ8 บาทนะครับสามารถสนับสนุนได้ ตลอดเวลานะครับหลังจากรายการจบก็มาที่หน้าแรกของ YouTube SiroteTalk แล้วก็ร่วมกันสนับสนุนได้นะครับแต่ว่าถ้าท่านไม่สะดวกสำหรับเดือนละ250 บาทนะครับก็สมัครแบบเดือนละ35 บาทก็ได้นะครับหรือว่า แบบเดือนละ65 บาทก็ได้ถ้าเดือนละ35 บาทก็เท่ากับวันละ1บาทนะครับส่วนถ้าเกิด วันละ60เดือนละ65 บาทนะครับก็ นะครับเสียงแทรกนะครับ ถ้าเกิดเดือนละ65 บาทนะครับก็เท่ากับวันละประมาณ2บาทกว่าๆนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สามารถสนับสนุนได้เอาตามความสะดวกของทุกท่านเป็นหลักนะครับถึงท่านไม่ สมัครนะครับผมก็ทำงานของผมต่อไปนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าท่านสมัครมาเป็นสมาชิกนะครับมันก็จะเป็นเหมือน กำลังใจต่างๆในแง่การทำงานนะครับดังนั้นก็เชิญชวนทุกคนสมัครเป็น สมาชิกกันนะครับในช่อง นี้นะครับซึ่งตอนนี้เราก็มีผู้ติดตามมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ มีลุ้นนะครับว่าภายในเดือนเมษายนเราจะมีผู้ติดตามครบ 400,000 คนนะครับถ้าทุกท่านช่วยกันกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ กดแชร์คลิปนี้กันนะครับในแง่โพลนั้นวันนี้เราตั้งคำถามไปนะครับว่าเห็นด้วยหรือไม่นะครับกับการที่คุณพิธาไป ลงพื้นที่นะครับแล้วก็ ถูกตั้งคำถามโดยฝั่งรัฐบาลนะครับว่าการที่คุณพิธาลงพื้นที่นั้น มันเป็นเรื่องซึ่งไม่มีความเหมาะสมนะครับมันเป็นเรื่องซึ่งไม่ใช่หน้าที่สส การไปลงพื้นที่ของพิธานั้นเป็นการทำให้คุณทักษิณเสียหน้าเป็นการทำให้คุณเศรษฐาเสียหน้า นะครับท่านเห็นด้วยหรือไม่นะครับเราฟังความเห็นของประชาชนทุกคนเสมอนะครับก็มีท่านผู้ชมโหวตความเห็นกันเข้ามานะครับ